พุทธศาสนิกชนเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากอินเดียนะครับที่อัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวที่หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่วันที่สองเนืองแน่นเลยนะครับไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่วันนี้ก็เปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากอินเดียที่อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่หอคำหลวงวันนี้ก็คือวันที่สองนะครับพุทธศาสนิกชนสวมใส่ชุดขาวเดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุจำนวนมากเรียกว่ามากันตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงเช้าซึ่งเป็นวันแรกที่ทางจังหวัดเนี่ยขยายเวลาอำนวยความสะดวกเปิดให้เข้าได้เร็วขึ้นอีกหนึ่งชั่วโมงคือจากเวลา แปดโมงก็จะเร็วขึ้นเป็นตอน เจ็ดโมงเช้าเพราะฉะนั้นนี่ครับคุณผู้ชมดูยอดเข้าสักการะนะมีมากถึง สองหมื่น คนแล้วนะครับ
ค่ะ
ชาวเชียงใหม่กับจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนที่บอกว่าตั้งใจมากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตแม้ว่าจะต้องเดินทางไกลและบางคนก็เป็นผู้สูงอายุหรือว่าบางคนเนี่ยก็มีความพิการทางร่างกายด้วยส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นครอบครัวนะครับก็มาคอยดูแลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ตามจุดต่างๆสำหรับการขึ้นกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้เจ้าหน้าที่ได้ปรับระเบียบนะครับให้ประชาชนสามารถขึ้นไปที่ชั้นสองเพื่อไหว้พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ได้เห็นในระยะใกล้มากขึ้นหลังจากที่เดินเวียนซ้ายครบหนึ่งรอบที่บริเวณชั้นหนึ่งแล้วจากนั้นก็สามารถรับพระธรรมนาวาวังพระราชทานได้ที่จุดบริการประชาชนยังสามารถไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ที่โถงนิทรรศการไทยอินเดียและก็ชมดอกไม้ตามจุดต่างๆในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้ด้วยนะครับประชาชนบอกว่ารู้สึกปิติยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นบุญของชีวิตที่ได้มากราบสักการะครั้งหนึ่งในชีวิตและก็หากมีโอกาสหรือว่าลูกหลานสะดวกก็อยากที่จะให้มาในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปจนถึงวันสุดท้ายก็คือ แปด มีนาคม
ค่ะ